ถ้ามีราขาวเมื่อไหร่แสดงว่า ดินเนี่ย ไม่มีสารเคมีแล้ว ดินหมัก เหนือกว่าดินผสม 100% เพราะอะไร เรามาดูกันนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาหมักดินกันนะ การหมักดินเราก็ต้องใช้ดินเก่ามาหมักนะถามว่าปลูกได้เลยมันก็ปลูกได้แต่ถ้าหมักจะดีกว่านะเพิ่มไนโตรเจน เพราะอะไรมันดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันนะนี่นะเทไปก่อน นี่นะดินเก่านี่มีกากมะพร้าวอยู่เลยนะนี่ ก็ร่วนอยู่นะ แต่ควรจะหมัก เพื่อเพิ่มไนโตรเจน เดี๋ยวนะ เตรียมไว้แล้วนะแต่ขอเทสักหน่อยก่อนนี่ กระถางก็ควรจะมีรูมากกว่า1รูนะเพื่อนๆนี่เห็นรูไหม ถ้ามีรูน้อยมันน้ำมันไม่ค่อยระบายมันก็จะแฉะ ขออนุญาตล้างมือแป๊บนึง นี่เตรียมมาละเตรียมมาละ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนไม่ได้เตรียมอะไรเลย มองเห็นอยู่นะ ได้อยู่นะ บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยใต้ต้นมะม่วงเราหลบแดดนะตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงล่ะ 9:35 โอ้แดดแรงเหมือนตอนบ่ายๆเลย 9:35 วันนี้วันที่10นะ เดือน8 พ.ศ. 67เรามาดูกันนะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ที่บอกว่า ดินหมัก เหนือกว่าดินผสมก็เพราะนี่ตัวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆรำละเอียดหรือรำอ่อนนะ มีไนโตรเจน 6% กว่าๆนะ เราก็ใส่ไปเลย แล้วเราก็จะหมักเพื่อให้เกิดกระบวนการราขาว เพื่อนๆถามว่าใส่เยอะไหมยิ่งเยอะยิ่งดี นี่มีดินประมาณครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งมานิดนึงอ่ะตีสักครึ่งหนึ่งอ่ะ นี่นะ1ถ้วยนะ1ถ้วยปัดๆเลยนะนี่นะก็โรยไปนี่แหละตัวนี้แหละ ถ้าเขาเกิดขบวนการย่อยปุ๊บ ราขาวจะเยอะมากๆจะเกิดความร้อนนิดๆความอุ่นอ่ะไม่ร้อนมากนะไม่เหมือนปุ๋ยหมักนะ นี่นะ1ถ้วยแล้วนะ2ถ้วยนะปาดหมาดๆนะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วผักจะไม่งามได้ไงเพราะส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้ดินหมักนะหมักก่อน แล้วค่อยไปปลูก อีกถ้วยนึงนะ เพื่อนๆถามว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่ ก็ ไม่ได้ชั่งกิโลไม่ต้องไปชั่งเพราะไปชั่งแล้วสุกมันยุ่งยาก กะเอามากน้อยก็ไม่ผิดไม่ถูก แต่ถ้ามาก จะดี เพราะไนโตรเจนในนี้จะมีเยอะแล้วเกิดกระบวนการย่อยปุ๊บจะมี ราขาวโอ้โหนั่นแหละผักจะชอบมากๆเลยนะ นี่นะใส่ไปเท่าไหร่แล้วนะ3ถ้วยนะ <laughs> นี่เอาแค่นี้พอ ลำละเอียดนะ โอ้ถ้ามีเปมาแฝนใต้ต้นมะม่วงนี่น่านอนมากๆเลยเพื่อนๆ ก็คน ให้มันเข้ากัน คนไปก็ดูไปด้วยว่าเขาชื้นขนาดไหนนะ คนให้ถึงข้างล่างเลย ผมใส่ไม่ได้ใส่ดินแค่2กระถางนะมันมีใส่ไว้แล้วนะใส่ไว้ เมื่อสักครู่นี้ งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะเอ๊ะใส่แค่นี้เหรอดิน ไม่ใช่นะใส่เยอะนะครึ่งกระบะเลยนะนี่ดินนะ คนให้มันเข้ากันให้มากที่สุด หรือเราจะราดน้ำไปก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะของแต่ละคนนะ เอาไปถึงข้างล่างเลย ดินหมักนะผักโตไวมากๆ มาฝั่งนี้บ้างอุ้ย อย่าให้โดนน้ำนะเพื่อนๆนะหมายถึงว่า อย่าเวลาหมักเสร็จแล้วก็อย่าให้น้ำมันเข้ามันจะแฉะ มันจะ เน่า มันจะมีกลิ่น ถ้าไปปลูกก็ปลูกได้เลยนะ แต่ถ้ามาหมักก่อนสุดยอดมากๆเลย เราใส่ลำไปแล้วความชื้นก็อาจจะลดลงไปบ้าง หรืออาจจะชื้น พอดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเอามือ มาควักดู นี่แหละ นี่แหละเอ้ย เจอพวกเศษพลาสติกก็ออก ด้วย มีหญ้าด้วย นี่ เราก็ มาตรวจความชื้นดูว่ามันชื้นขนาดไหน ชื้นมากหรือชื้นน้อยนะ ชื้นอยู่เราก็จะใส่น้ำไม่ต้องเยอะ นิดหน่อย นี่เป็นน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆอยู่ในนี้นะ อุ้ย ถ้าไม่มีน้ำปลาหมัก น้ำเปล่าก็ได้แต่นี่ต้องมีนี่กากน้ำตาลนี่สำคัญมากๆเลยเพราะกากน้ำตาลเนี่ย มันจะมีความหวาน จุลินทรีย์ในอากาศเขาจะมาลงมากินกากน้ำตาลแล้วเขาก็จะย่อยเป็นเชื้อราสีขาว เวลามีราขาวอย่าตกใจว่ามันเสียนะมันคือสุดยอดแล้วราขาวนะ จำไว้เลยนะมันไม่เสียนะราขาวเนี่ยที่เราหมักเนี่ยเราต้องการให้มันเกิดราขาว แล้วก็ใส่น้ำปลาหมักน้ำปลาหมักก็มีโปรตีนอยู่แล้วแต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ใส่ไม่ต้องเยอะอย่าให้เยอะเท่าน้ำมาให้น้อยกว่าน้ำอ่ะ แค่นี้พอ น่าจะสัก ครึ่งแก้วกาแฟนะ แล้วก็ปิดไว้ ไม้ ทิ้งปกติทิ้งไว้ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะมันเข้ากันไหม ถ้ามันละลายหมดก็ไม่ต้องใช้ไม้ละลายอยู่ โอเคละลายอยู่ ง่ายๆนะราดคิดว่าให้ทั่วที่สุดล่ะ รูมันจะตันเพื่อนๆโทษทีรูมันจะตัน มันมีพวก น้ำปลาหมักเราไม่ได้กรองมันไง น่าจะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวนะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลองคุยดูก่อนว่ามันจะพอไหม เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนน้ำอยู่ใกล้ๆแล้ว นี่ ลองคนดู ไม่รู้เสียงจะเป็นไงบ้างเดินเหยียบทรายสองรอบละ <laughs> มีเพื่อนๆบอกว่ามีไมค์ ไร้สายราคาถูกๆมันไม่น่าจะใช้ได้นะราคาถูกๆเคยซื้อแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ไมค์สาย ไม่มีไมค์ก็ไม่ได้ด้วยเสียงมันจะไม่ดังไม่ชัด ผู้ชมผู้ฟังจะดูไม่รู้เรื่อง นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวขอสัมผัสอีกสักรอบนึงก่อน มันพอไหม น่าจะพอแล้วล่ะ กำลังดีนะขนาดนี้ น้ำมันเหลืออีกหน่อยก็ใส่ไปหมดเลย อีกนิดหนึ่งใส่ไปเลยดีกว่า ใส่แล้วไม่คนแล้วนะเพื่อนๆ ใส่แล้วก็ใส่เลยนิดเดียว ดีกว่าไปทิ้งเพราะว่า ความชื้นมันยังไม่ถือว่าเกินไง นี่ เพื่อให้ได้ผลอีกดียิ่งขึ้น เอาลำละเอียดโรยหน้าเลยนี่แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บล่อให้เชื้อมากินลำกินน้ำตาลนี่ เอาแบบนั้นเลยนะ เหมือนว่า เวลาเราขายของใช่ไหมเราก็ต้องแต่งหน้าให้สวยๆใช่ไหมคนจะได้มาซื้อใช่ไหมเพื่อนๆนี่เราก็แต่งหน้าสวยๆให้เชื้อเนี่ยมันอยากลงมากิน นี่เรื่องจริงนะไม่เรื่องตลกนะ <laughs> บางคนหาว่าผมพูดตลก โรยหน้าเลยเป็นเทคนิค อย่างหนึ่งไม่โรยก็ได้โรยก็ได้แต่ว่าลำเรามีเยอะไง ยิ่งเยอะยิ่งดี ถ้าเราใช้เยอะๆผักเราก็จะงาม ที่ต้องหมักบ่อยๆเนี่ยว่าเพราะว่าเราปลูกผักขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ต้องหมักเรื่อยๆและอีกประมาณ7วันเราก็เอาไปใช้30วันเรามาเปิดดูนะมีราขาวเราก็ลองคุยลงไปดูนะคุยลงไปข้างล่างอ่ะดูว่ามันกินลงไปลึกขนาดไหน แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้สัก7วันก็เอาบนๆเนี่ยไปใช้แล้วข้างล่างปล่อยไว้ก่อนแล้วพอเดี๋ยวเราอีกสักหลายวันเราดูราคาก็จะเกิดอีก มีเพื่อนๆถามว่ากี่วันใช้ได้ ผมเคยใช้นะ 5-6 วันผมก็ไปใช้แล้วแต่ถ้าให้ ดีๆแบบชัวร์ๆหน่อยคนที่ไม่เคยทำนะสัก7วันก็ได้มาเปิดดู แล้วลองล้วงมาดูถ้ามันเริ่มอุ่นๆก็ใช้ได้ก็เอาดินเนี่ย ไปใส่กระถาง ไม่มีกระถางตัวอย่างอ่ะ ถ้าสมมุติ7วันเพื่อนๆอยากใช้ใช่ไหม หากาบมะพร้าวลองก้นกระถางก่อนนะ นี่นะ นี่ไม่สมมุติจริงๆนะแล้วก็เอาดินเนี่ย ใส่ลงไปใส่ แล้วก็ผักปลูกแล้วก็รดน้ำ ไอ้ดินที่มันอุ่นๆมาโดนน้ำมันก็จะเย็นแล้วเดี๋ยวก็รอผักโตอย่างเดียว พอผักเริ่มโตมาหน่อยหนึ่งปุ๊บให้ปุ๋ยหมักพืชสดเลยโรยโรยโรย โอ้โตเร็วมากๆทำเป็นตัวอย่างไว้แล้วนะอยู่ข้างหลังนั้นนะ ทำไว้หลายครั้งแล้วนะ ลองดูนะเพื่อนๆ ตอนนี้รู้ยังว่าทำไมดินหมักถึงดีกว่าดินผสม ดินผสมก็คือ เอาดินเอาแกบ เอาอะไรหลายๆอย่างมาผสมกันนั่นคือดินผสมแต่ดินหมัก เป็นดินหมักอินทรีย์ด้วยนะ 100% เลยดินหมักเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการย่อยสลายตัวเองโดยที่มีราขาวมาย่อยให้เกิด ความร้อนอาจจะร้อนไม่มากเท่าปุ๋ยหมักนะแต่ก็จะมีราขาวขึ้นมา ถ้ามีราขาวเมื่อไหร่แสดง เอาใหม่นะถ้ามีราขาวเมื่อไหร่แสดงว่า ดินเนี่ย ไม่มีสารเคมีแล้ว เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าไอ้ไหนไปไหนแล้ว ไอ้เนี่ยกากน้ำตาลอาจจะมีสารเคมีตกค้างมีจริงไม่เถียง แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ผ่านกระบวนการย่อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นอาหารของเชื้อรา ที่มันเกิดเชื้อราได้ก็เพราะว่าไอ้เนี่ยโดนย่อยไปแล้ว เข้าใจนะเพื่อนๆ ถ้ายังไม่มีถ้าเชื้อราไม่มีก็แสดงว่าดินเนี่ยอาจจะยัง มีเคมีอะไรผสมอยู่ นะเข้าใจนะ สังเกตพวกเห็ดในป่าพวกเห็ดพวกเห็ดน่ะแสดงว่าดินตรงนั้นน่ะมันดีมันเลยเป็นเห็ดได้แต่ถ้ามีเคมีอยู่มียาราดหญ้าเห็ดจะไม่ขึ้นนี่ก็เหมือนกัน กากน้ำตาลอาจจะมีเคมีตกค้างแต่ผ่านกระบวนการย่อยเสร็จแล้วมีราขาวขึ้นแล้วกากน้ำตาลก็เป็นอาหารพืชแล้ว นี่เรื่องจริงนะเขาพิสูจน์กันมาแล้วนะว่าดินแบบเนี้ยจะไม่มีสารเคมีตกค้าง แล้วของเราก็ ไม่มีสารเคมีตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ยาก็ไม่เคยฉีดมีหนอนบ้างมีบุ้งบ้างมีหอยมากินบ้างก็ จับออกไปแค่นั้นเอง ชัดเจนนะครบถ้วนนะ มีอะไรเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องใส่ อะไรบ้างกี่วัน ความชื้นต้องอย่าแฉะนะถ้าแฉะแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหามันจะเน่าแล้วจะเกิดหนอนเดี๋ยวเนี่ยต้องหาผ้ามาคลุมไว้ เดี๋ยวคลุมให้ดูเลยดีกว่านะอยู่ใกล้ๆนะ ทำให้แบบครบวงจรเลย เอาให้เห็นกันชัดๆจะได้จำและติดตา โห ในนี้เหลือถุงว่าจะหมักก็ลืม พอดีไปเทตรงนู้นก็เลยหมักแล้วนี่ มีนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวไว้หมักรอบหลังนะนี่ ลืมไปเลยว่าจะหมักลงไปด้วยไม่เป็นไร เอาอะไรก็ได้มาครอบไว้คุมไว้ นี่ ยังมีหอยอยู่เลยนี่เห็นไหมเพื่อนๆไอ้หอยพวกนี้มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นี่ มันยังหลบอยู่เลยนี่ นี่แหละนี่แหละตัวดีเลยล่ะนี่ มันชอบหลบอยู่ใต้กระถาง ไม่รู้กินได้ป่ะหอยนี่อยู่นู้นเลย มันชอบหลบอยู่ใต้กระถางแล้วเวลาเราเผลอปุ๊บมันก็ขึ้นไปกินผักนี่นะ ที่ต้องใส่เนี่ย เพราะว่า ต้องทำให้มันเป็นโดมอ่ะ แล้วผ้านี่ก็ต้องกันน้ำได้ด้วยนะเพราะช่วงนี้ฝนมันตกทุกวัน วันนี้วันที่10 เดือน 8 67นะเพื่อนๆนี่ล่ะคุมแล้วก็หาอะไรทับไว้ เพราะว่าลมมันแรงเดี๋ยวมันจะเปิดขึ้นซะก่อน นี่นะ เอาหินทับไว้เอาหินอะไรก็ได้ทับนี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เอาหินทับไว้ ไปไหนละอันนี้อยู่นี่ นี่นะ เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลออกไปใช่ไหม มันจะไม่ขังตรงกลางถ้าผ้าใบมีรูมันน้ำมันจะเข้าไปแล้วมันจะเสีย นี่นะทุกอย่าง ทุกขั้นตอนนี้บอกละเอียดยิบเลยนะ ไม่มีอะไรปิดบังนะครบถ้วนนะ แต่ก็ยังน่าจะมีคนต้องสงสัยอยู่สงสัยก็ถามมาแต่เนี่ยขั้นตอนนี้ละเอียดที่สุดแล้ว ไม่คิดว่าจะละเอียดกว่านี้แล้วนะมันไม่มีอะไรตั้งแต่ เอาดินมาใส่วิธีการผสมกี่วัน วันที่อะไรวันนี้นะบอกหมดแล้วนะ สงสัยก็ถามมาแล้วก็ ลองทำดูนะทำน้อยๆก็ได้ผมเคยทำน้อยๆให้ดูนะในกระมังเล็กๆอู้ราขาวขึ้นดีมากๆเลยมีเพื่อนๆหลายคนก็คอมเมนต์มาบอกว่ามีราขาวขึ้น ก็แสดงว่าใช้ได้ปลูกได้เลย ครบถ้วน ชัดเจนนะ สงสัยก็ถามมาเถอะได้โปรดถามมาเถอะแต่ว่า ถาม โดยที่ไม่ได้ดูคลิปเลยเนี่ยมันไม่มีทางรู้เรื่อง ต้องดูก่อนหนึ่งรอบถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาแล้วถามมาแล้ว คนทำคลิปต่อไปยังไม่เข้าใจก็ต้องไปดูคลิปอีกมันจะได้เข้าใจเพราะว่าในนี้อยู่ในนี้หมดแล้วขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สุขภาพดีต้องผลิตเองนะแม้แต่กระทั่งดินเราก็ยังผลิตเองนะอินทรีย์ 100% เลยนะดินหมักอินทรีย์นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ